สวัสดีครับ ผมแสบเองครับ จากร้านนาฬิกา One Piece Watch นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมจะมารีวิวนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดของ Baby-g ครับ เป็น Baby-g ที่ออกแบบมาเพื่อผู้หญิงสไตล์สปอร์ต โดยเฉพาะนะครับ เพราะนาฬิการุ่นนี้มันออกแบบมาเพื่อนักวิ่งครับ นี่เป็นไง ผมว่าตอนนี้นักวิ่งหลายคนนะสนใจนาฬิกาตัวนี้แน่นอน ผมจึงต้องมาทำรีวิวในวันนี้ครับ แล้ววันนี้ผมได้สรุปแบบเน้นๆและเนื้อๆมาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนอื่นเลยผมจะขอแนะนำนาฬิการุ่นนี้ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันก่อนนะครับ นาฬิการุ่นนี้ครับมีชื่อว่า Casio Baby-g นะครับรุ่นนะครับมาดูแท็กกันครับ รุ่น BGA-240-1A2 นะครับ BGA-240 คือชื่อซีรีส์ของเขานะครับขีด หนึ่ง เอ สอง คือสีนะครับ ดี อาร์ คือประเทศที่ขายนะผมสอนวิธีอ่านได้ด้วยนะครับ และตัวนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูรอบๆนาฬิกาก่อนว่าตัวนี้มันสวยแค่ไหนนะครับนี่นะครับเมื่อยกขึ้นมาครับ กระจกครับเป็นกระจกแบบ mineral glass นะครับคือกระจกแข็งนะครับกันรอยนะครับ ตัวเรือนเป็นแบบเรซินครับนี่ นะครับ ออกแบบมาเป็นแบบใช้สีเขียวตัดสีดำนะฮะตัวนี้มันมีหลายสีมากในซีรีส์นี้นะฮะแต่สีเขียวตัดดำในความคิดผมเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่มันสปอร์ตที่สุดนะครับตัดกันมากที่สุดแล้วโดดเด่นที่สุดนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูสีว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ เป็นไงฮะผมแต่วันนี้ที่เลือกมาจะเป็นสีดำเขียวนะครับผมว่าสีดำเขียวนี่แหละสวยสุดเจ๋งสุดเลยนะครับและคราวนี้ตัวนี้มันมีจุดเด่นอย่างไรบ้างล่ะนะฮะจุดเด่นอย่างไรบ้างล่ะประเด็นแรกที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆครับ ผมคิดว่าประเด็นนี้ไม่ค่อยมีใครสังเกตหรอกแต่ผมสังเกตครับตัวนี้มันออกแบบเข็มขึ้นมาครับให้เป็น ลักษณะแบบปลายแหลมครับนี่ปลายแหลมครับทำให้นึกถึงอะไรรู้ไหมเกรถยนต์ครับเน้นความสปอร์ตความรวดเร็ว ผมบอกเลยว่าตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อนักวิ่งโดยเฉพาะที่รักความเร็วในกีฬาประเภทกีฬาอาการออกกำลังกายประเภทความเร็วโดยเฉพาะเลยนะครับ เข็มเนี่ยฮะเห็นไหมฮะออกมาแบบแบบแหลมเลยนะฮะตัวเก่านี่ไม่มีแบบนี้นะตัวนี้มันออกแบบใหม่เลยนะครับอย่างที่สองครับหน้าจอครับหน้าจอครับ หน้าจอของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นหน้าจอแบบที่มันใหญ่กว่าปกติทำให้เราสามารถที่จะมองเวลาได้ง่ายนะครับลองคิดดูครับถ้าคุณกำลังวิ่งอยู่แล้วคุณมองเวลาเนี่ยถ้าหน้าจอมันเล็กๆเนี่ยมองยากครับแต่ตัวนี้มันถูกออกแบบให้หน้าจอใหญ่ขึ้นสามารถมองเวลาได้ง่ายขึ้นโอ้ เพื่อนักวิ่งจริงๆนะครับต่อมานะครับทางซ้ายมือตรงแลบกับสปินตรงนี้ฮะมันเอาไว้จับเวลาในการวิ่งเราสามารถดูฟังก์ชันได้ทันทีเลยว่าตอนนี้เราใช้ฟังก์ชันแบบไหนอยู่การวิ่งเป็นรอบๆหรือเปล่าหรือการวิ่งแบบต่อเนื่องอ่ามันสามารถดูได้ทันทีเลยนะครับและที่สำคัญครับจุดเด่นของเขาอีกจุดหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกคือ สายครับ ตรงสายเลยนะครับสายเป็นแบบลายฉลุนะครับเป็นรูอย่างนี้มีไว้เพื่อที่จะระบายความร้อนครับสำหรับคนที่ใส่คนที่วิ่งบ่อยๆคงอาจจะสังเกตว่าเมื่อเราใส่นาฬิกาที่ไม่มีลายฉลุแบบนี้นะครับไม่มีรูแบบนี้นะครับมันอาจจะติดเนื้อ แล้วก็ทำให้ร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนได้ได้นะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยพอมีการฉลุแบบนี้ขึ้นมานะครับเป็นลายฉลุแบบนี้ทำให้ร่างกายเราสามารถระบายความร้อนได้ดีโอ้โห มันออกแบบมาสำหรับนักวิ่งจริงๆ และตัวนี้เนี่ยคนจริงๆมันเป็นนาฬิกาของภรรยาผมนะฮะ ภรรยาผมได้แกะป้าย ซี เอ็น จี ออกไปออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นาฬิการุ่นนี้อีกข้อหนึ่งจุดเด่นของเขานะครับ คือด้านหลังนี้ครับ สังเกตด้านหลังจะมีเขียวๆตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ นี่ ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้กระชับข้อมือมากขึ้น ถ้าเราใส่วิ่งนะฮะ แล้วปรากฏว่าไม่มีตรงนี้นะ มันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยเอ่อ โคลงเคลงได้ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ มัน มันโคลงเคลงมันใส่แล้วไม่ ไม่ ไม่แน่นมือไม่รัดมือนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีตัวสีเขียวๆตรงนี้ขึ้นมา ทำให้เวลาที่เราใส่นาฬิกาเนี่ยกระชับมากขึ้น คือตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันออกแบบมาเพื่อการวิ่งจริงๆนะฮะ การวิ่งโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วฟังก์ชันล่ะ ฟังก์ชันตัวนี้มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูดูฟังก์ชันนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ให้อ่านฟังก์ชันจากแท็กตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันของเขานะครับ จะมีระบบ shock resist คือป้องกันการสั่นสะเทือนนะครับ สามารถกันน้ำได้ หนึ่งร้อย เมตร ตรงนี้ขอย้ำนะครับ กันน้ำได้ หนึ่งร้อย เมตร การกันน้ำได้ หนึ่งร้อย เมตร ไม่นับนะครับ ในส่วนของการโดนสารเคมีเป็นประจำ ตรงนี้ผมขอย้ำคุณผู้หญิงนิดนึงนะครับ จริงๆ ตรงนี้มันมีเขียนในคู่มือว่าห้ามโดนสารเคมีประเภทสบู่นะครับ ถึงแม้เราจะกันน้ำได้ หนึ่งร้อย เมตรจริงครับ แต่ตัวของสบู่เนี่ย สารเคมีประเภทสบู่เนี่ยจะทำให้อนูของน้ำเล็กลง และทำให้น้ำเข้าเครื่องได้ ดังนั้นครับ ข้อแนะนำของผมก็คือ ถ้าใส่นาฬิกานะครับ กรุณาถอดเวลาอาบน้ำ อันนี้สำคัญนะ ถ้าคุณรักนาฬิกาต้องถอดนาฬิกา อย่าใส่นาฬิกาอาบน้ำ ขอย้ำครับ ต่อมา Lap Memory ครับ คือสามารถที่จะเก็บรอบนะครับ เอ่อ จดจำรอบได้มากถึง หกสิบ รอบนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับ เอ่อ การแสดงเวลาแบบ Dual Time นะฮะ นี่ฮะ Dual Time แบบใหญ่ด้วย แล้วก็สุดท้ายครับ ฟังก์ชันของเขาเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ผมบอกเลยว่า เด็ดมากนะครับ ไม่ค่อยมีใน Baby-g ไม่เคย ถ้าจะบอกว่าไม่เคยมีใน Baby-g มาก่อนก็คือ มีระบบ Auto Light นั่น มี Auto Light ด้วยนะครับ ทำให้คุณผู้หญิงสามารถดูเวลาได้ง่ายขึ้นนะครับ ปกติ Baby-g ถ้าเรากดดูแสงเนี่ยนะ กดดูไฟเนี่ยให้กดปุ่มขวาบนตรงนี้ฮะ กดเข้าไป มันก็จะมีแสงเห็นไหมฮะ มันก็จะมีแสงอยู่นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันทำระบบตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า Auto Light ครับ มาดูกันว่า Auto Light เป็นยังไง อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ พอดีผมกด Auto Light เรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูนะครับ ปกติถ้าจะกด Auto Light นะ ให้กดขวาบนค้างไว้ ห้า วินาทีนะครับ แต่นาฬิกาตัวนี้ผมบอกเลยว่า จริงๆผมทำคลิปมาเป็น สิบ คลิปแล้ว คลิปนาฬิการุ่นนี้พูดพอดีพูดไม่ดีผมก็ตัดไป ดังนั้น Auto Light เนี่ย มันก็ยังอยู่นะ ผมก็เลยขอโชว์นิดนึงแล้วกันนะครับ นี่เพียงแค่เราพลิกนะครับ พลิกนาฬิกาลงมาครับ ตืด นี่มันก็จะขึ้น Auto Light ให้นะครับ ต้องบอกเลยว่าฟังก์ชัน Auto Light เนี่ยเป็นจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้อีกจุดหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่า Baby-g เนี่ยไม่ไม่ไม่ทำ Auto Light กับ กับ เออต้องบอกว่า Auto Light เนี่ยไม่ทำกับ Baby-g มานานแล้วนะครับ ปรากฏว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นรุ่นรุ่นใหม่ๆที่มีแบบ Auto Light เลยนะครับ ดังนั้นถ้าคุณผู้หญิงต้องการนาฬิกาที่แบบใส่แล้วดูสปอร์ตดูเท่ ใส่แล้วเอ่อระบายความร้อนได้ดีนะครับ ใส่แล้วเหมาะกับการวิ่งการจับเวลาอ๋อผมลืมบอกคอนเซปต์นาฬิการุ่นนี้ครับมันมีคอนเซปต์ว่า เพื่อให้คุณผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองด้านการวิ่งได้ดีขึ้นนะครับ เพราะการจับเวลามันถูกออกแบบขึ้นมาให้มีการจับเวลาได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมบอกเลยถ้าคุณเป็นนักวิ่งนะ ตัวนี้ เหมาะ โคตรเหมาะเลย สุดยอดของความเหมาะเลยนะครับ ตัวนี้สนนสนนราคาผมขอพูดราคากลางนะครับ ราคากลางเซ็นทรัลนะครับ อยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทนะครับ แต่จะถูกกว่า สี่พันสามร้อย บาทได้ไหมมีมีฮะ มีแน่นอนนะครับ เอ่อ จะสั่งซื้อกับผมก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือจะสั่งซื้อผ่านทาง ซี เอ็ม จี เซ็นทรัลก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องอย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะ วันที่ หก เดือน หก ปี สองพันสิบเจ็ด มันเป็นรุ่นใหม่ มันยังไม่มีของปลอม ดังนั้นถ้าซื้อนะครับ สบายใจได้ครับ มันยังไม่มีของปลอมแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขอรีวิวแบบสั้นๆ ให้ทุกคนคุณผู้หญิงได้รู้จักมันแล้วกันว่านาฬิกาตัวนี้มันเด่นยังไงนะครับ ผมไม่อยากให้คุณพลาดจริงๆว่ามันเพิ่งออกแล้วมันก็มันเด่นมากสำหรับคุณผู้หญิงอะนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดนาฬิกา Baby-g นัก แต่ก็นะผมถือว่าผมมารีวิวสั้นๆให้คุณผู้หญิงดูแล้วกันนะครับ โอเค ก็กด Subscribe นะฮะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้นิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปมาใหม่อีกนะครับ ทำให้อีกเรื่อยๆเลยนะ จะพยายามทำให้บ่อยๆนะครับ ยังไงวันนี้ <laughs> ต้องบอกว่าขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ